ยังคงที่น่าเป็นห่วงนะฮะสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในไทยนะฮะล่าสุดทางศบคก็ได้แจ้งออกมาดังนี้ครับว่าจะมีการเปิดประเทศนะฮะรวมไปถึงร้านอาหารสถานที่ บันเทิงนะรวมถึงผับบาร์ต่างๆนะฮะซึ่งก็คือจากเดิมต้นเดือนธันวาก็คือวันที่1ธันวานะฮะซึ่งจะยืดออกไป2เดือนนะครับตั้งแต่วันที่15พฤศจิกายนนะฮะไปจนถึงวันที่16มกราคมนะฮะกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าเป็นห่วงในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในรอบสิ้นปีที่จะถึงนี้นะฮะยังไงก็ตามหากมีมาตรการควบคุมโรคนะครับ ในช่วงระหว่าง2เดือนนี้นะครับตั้งแต่วันที่15พฤศจิกายน64ไปจนถึง16มกราคม65กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขก็จะไปสำรวจความพร้อมนะครับก่อนที่จะพิจารณาและเปิดใช้บริการในวันที่16มกราคม65เป็นต้นไปนะครับ แต่ว่าจะจำกัดเปิดเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นนะฮะ หลายๆคนก็อาจจะคิดไปมองกันไปว่านะฮะถ้าช่วงสิ้นปีนะฮะถ้ามีเหล่านักท่องเที่ยวเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะทำให้ชาวต่างชาติสนใจประเทศไทยได้มากขึ้นแต่ถ้ามีมาตรการออกมาเลื่อนกระทันหันแบบนี้นะฮะมันก็จะส่งผลทำให้ ผู้ค้าขายนะครับทำมาหากินลำบากนะฮะรวมทั้งเศรษฐกิจในประเทศไทยก็จะไม่คืบหน้านะครับเพราะว่ารัฐบาลไทยชุดนี้ไร้การเยียวยาจากประชาชนโดยสิ้นเชิงนะฮะเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นห่วงในเรื่องด้านความปลอดภัยนะครับว่าจะมีคนเสียชีวิตเพิ่มจากการที่ เชื้อโควิด -19 มันยังระบาดอยู่นะฮะยังไงก็ตามสื่อต่างชาติก็อาจจะมองว่าประเทศไทยนะฮะเป็นประเทศที่ เจริญช้ากว่าและล้าหลัง ที่สุดในโลกไม่ต่างจากประเทศอินเดียนะฮะเพราะว่าเป็นประเทศที่เจริญช้าและจนกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าโมเดลเน้นเรื่องด้านความปลอดภัยที่กระทรวงสาธารณสุขเขาออกมา ออกมาตรการนะครับแต่ไม่ว่าจะออกมาตรการมาดีแค่ไหนหรือจะออกมาแบบไหนแต่ก็สุดท้ายก็เศรษฐกิจไทยก็ยังคงไม่คืบหน้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคนที่ทำมาหากินที่อยู่ในร้านอาหารตามสถานบันเทิงผับบาร์ต่างๆรวมไปถึงนักร้องที่จะมาทัวร์คอนเสิร์ตในร้านอาหารก็จะไม่ได้เงินนะครับเพราะเนื่องจากความเดือดร้อนของประชาชนโดยรัฐบาลเป็นหลักนะครับสำนักข่าว Ngurn News รายงาน